ในเมืองเก็บของได้แล้ว ไม่เคยขึ้นแบบนี้เลย50 ปีแม่บอกว่าเกิดมา50 ปีไม่เคยเห็นแบบนี้นี่ เสียงจากคุณวาสนาบอกว่า50 ปีไม่เคยได้เห็นแบบนี้มาก่อนอันนี้แม่น้ำน่านนะ เสาไฟไปแล้วหนึ่ง เสาไฟหายไปแล้วหนึ่งเมื่อกี้ใครได้ทันเห็นช็อตเด็ดบ้างมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตอนปี49จำได้ไหมพี่วุฒิ ในเมืองเก็บของได้แล้ว ไม่เคยขึ้นแบบนี้เลย50 ปีแม่บอกว่าเกิดมา50 ปีไม่เคยเห็นแบบนี้นี่ เสียงจากคุณวาสนาบอกว่า50 ปีไม่เคยได้เห็นแบบนี้มาก่อนอันนี้แม่น้ำน่านนะ เสาไฟไปแล้วหนึ่ง เสาไฟหายไปแล้วหนึ่งเมื่อกี้ใครได้ทันเห็นช็อตเด็ดบ้างมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตอนปี49จำได้ไหมพี่วุฒิ